เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่ บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดมิดเพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิ่มเจ้าไป บ่มีมือทิ่มเธอ บ่มีไผฮู้ ถ้าบ่ปีนขึ้นไป ก็คงได้แต่ฝัน แล้วก็คิดในใจ หันหลังให้ความจริงต่อไป เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดมิดเพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิ่มเจ้าไป เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดมิดเพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิ่มเจ้าไป บ่มีมือทิ่มเธอ อีกบ่โดนเฮาสิได้พ้อกันเพื่อพ่อเจ้าอ้ายสิบ่นั่งฝันอ้ายสิฟันฝ่าไป
ผู้ใดพบเห็นไอ้มนุษย์สองคนนี้ ทางวังจะมีรางวัลให้อย่างงาม
พวกเรา จงฟังข้าให้ดี ไอ้มนุษย์สองคนนี้มันหลบหนีพิธีบูชายันแด่ท่านเวตาลัย ขณะนี้ ท่านเวตาลัยโกรธแค้นพวกเราเป็นอย่างมาก ทำให้บ้านเมืองของเราไร้ซึ่งความสงบสุข
พวกเราชาวเมืองขวางต้องช่วยกันตามล่ามันมาให้ได้ แล้วนำตัวพวกมันมาสังเวยแด่เวตาลัย เมืองขวางทบุรีของเราจะได้กลับมาสงบสุขดังเดิม ผู้ใดล่าตัวไอ้มนุษย์สองคนนี้มาได้รีบแจ้งไปยังวังหลวง ข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม
นี่พี่โมก เอาไงดีพี่ ตอนนี้เจ้าก้อนคำสั่งตามล่ามนุษย์สองคนนี้ไปทั่วเมืองขวางเลยนะพี่
ท่านพ่อเฒ่า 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 ท่านพ่อเฒ่า
เอะอะอะไรอะโมก
เกิดอะไรขึ้นโมก
ขณะนี้รูปวาดของท่านบรรเจิดกับท่านเพิกได้กระจายไปทั่วเมืองขวางเรียบร้อยแล้ว เจ้าก้อนคำประกาศว่าจะตบรางวัลใหญ่ให้กับผู้ที่ตามล่าทั้งสองท่านได้
แล้วชาวเมืองขวางทบุรีมีท่าทีอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างโมก
คราวนี้ เหมือนว่าชาวเมืองขวางจะเห็นดีเห็นงามกับเจ้าก้อนคำ
คงเป็นเพราะทุกคนอยากได้เงินรางวัลนั่นแหละ
ไม่ใช่แค่รางวัลหรอกท่านเพิก ชาวเมืองขวางต้องการความสงบสุข เขาเชื่อกันว่าถ้าจับตัวทั้งสองท่านกลับไปทำพิธีบูชายันได้ เวตาไลจะหยุดอาละวาด หยุดเข็นฆ่าชาวเมือง
นางแม่มดสุวรรณมันฉลาด มันใช้พิธีบูชายันเป็นข้ออ้าง แต่ความจริงแล้ว คนที่เจ้านางก้อนคำต้องการตัวก็คือ เจ้าสีดาราต่างหาก
ถ้าเป็นเช่นนี้ พวกข้าคงไม่สามารถที่จะหลบซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านบุพชาติได้อีกต่อไปแล้ว เพราะถ้าเกิดว่าเจ้าพี่ก้อนคำมาพบตัวข้าที่นี่ เจ้าพี่ก้อนคำก็ต้องรู้ความจริง ว่าพวกท่าน คือกลุ่มกบฏปีศาจราตรี แล้วชาวบ้านที่นี่ ก็จะต้องเดือดร้อนเพราะข้าอีกเป็นแน่
พวกเราชาวหมู่บ้านบุพชาติไม่กลัวตายหรอกเจ้านาง
แต่ข้าไม่อยากให้ใครตายเพราะข้าอีกแล้วโมก
แล้วเจ้านางจะพาข้ากับปลัดไปหลบซ่อนที่ใดกันล่ะ
คงมีเพียงที่เดียวเท่านั้น แต่มันเป็นสถานที่ที่อันตรายมากๆเพราะไม่มีผู้ใด ที่เข้าไปแล้วจะได้กลับออกมาอีก
อย่าบอกนะว่า เจ้านางจะพาท่านบรรเจิดกับท่านเพิกไปหลบซ่อนตัวที่ ป่าผีเพจ
ถูกแล้ว ท่านพ่อเฒ่า
ป่าดงดิบหลังหมู่บ้านบุปชาติมีชื่อว่า ป่าผีเพจ ตำนานเมืองขวางทบุรีกล่าวไว้ว่า ป่าผีเพจเป็นป่าที่เชื่อมต่อกับดินแดนนรก
ในป่าผีเพต มีเปรตอาศัยอยู่หลายพันตัว ซึ่งเปรตเหล่านี้มีหน้าที่นำพาวิญญาณของชาวเมืองขวางที่สิ้นชีพแล้ว เดินทางไปสู่นรกภูมิ
หมายความว่า ถ้าใครเข้าไปในป่าผีเพตนั่น ก็จะถูกผีเปรตจับไปลงนรกอย่างนั้นหรือ
ถูกแล้วท่านเพิก ชาวเมืองขวางทั้งคนเป็นและคนตาย ต่างก็กลัวป่าผีเพจกันทั้งนั้น เพราะว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปในป่าผีเพจจะไม่มีวันได้กลับออกมา
เพราะเหตุนี้ ข้าจึงคิดว่าป่าผีเพจนี่แหละ จะเป็นสถานที่ที่พวกเราจะไปซ่อนตัวได้ โดยที่ไม่ทำให้พ่อเฒ่าคูณ และชาวบ้านในหมู่บ้านบุพชาติต้องเดือดร้อน
แต่กระหม่อมไม่เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ เจ้านางไม่ควรไปเสี่ยงอันตรายเช่นนั้น
แต่ข้าเห็นด้วยกับดาว เจ้าก้อนคำและแม่วสุวรรณคงคิดไม่ถึงแน่ว่า เราไปหลบซ่อนตัวในป่าผีเพจสถานที่ที่อันตรายที่สุดในขวางทบุรี ท่านล่ะ มีความคิดเห็นยังไงน้อยเพิ่ม
คนครึ่งกระสุนกายอย่างข้าไม่กลัวตายหรอกท่านประหลัด ถ้าท่านกับเจ้าศรีดาราพร้อมจะสู้ ข้าก็จะสู้ตายกับพวกท่าน
ขอบใจมากนายฮอยเพิก บุญคุณครั้งนี้ ข้าจะไม่มีวันลืม
เจ้านาง กระหม่อมขอร้อง ทรงเปลี่ยนพระทัยเถิดพระเจ้าค่ะ ไม่มีใครเคยเอาชนะเปรตที่อาศัยอยู่ในป่าผีเพตได้ ถ้าพวกท่านเข้าไปก็เท่ากับไปตาย เจ้านางยังต้องอยู่เป็นศูนย์รวมใจของพวกเรานะพระเจ้าค่ะ
ลุกขึ้นโมก เจ้าจงฟังข้าให้ดี ถึงแม้ว่าข้าจะต้องตายในป่าผีเพต แต่พวกเจ้าและกองกำลังปีศาจราตรีจะต้องอยู่ เพื่อช่วยเจ้าแก้วนาคาและสร้อยสุดาเทวี ชิงบัลลังก์จากคนชั่วช้าอย่างเจ้าการองให้กลับคืนมาให้ได้
กระหม่อมเข้าใจแล้วเจ้านาง
นั่นไง อีลินจงพูดผิดซะที่ไหนล่ะฝนกำลังจะตกลงมาแล้วอะ ต่อให้นายเพชรเก่งสักแค่ไหน แต่ถ้าฝนตกลงมา รอยเท้ามาก็หายหมดอยู่ดี มองหน้าฉันทำไม ฉันพูดอะไรผิด ถ้านายเพชรไม่บ้าบอปล่อยให้อีนางเจ้าแม่ผีพายทำลายแผนที่นะ พวกเราก็คงไม่ต้องเดือดร้อนแบบนี้หรอก
คำบอกตัวขลาดเทวาลินจง ฝ้าผ้าปากมันได้ไหม
ไม่ต้องมาขู่ฉัน ฉันไม่กลัวเว้ย
ไหนบอกไม่กลัวไงลินจง
แล้วใครบอกว่ากลัวล่ะ
นายเพชร ฉันว่าเราหาที่หลบฝนก่อนดีกว่าดูท่าแล้วฝนน่าจะตกลงมาแน่นอน
เออทุกคนครับ ผมว่าตรงนั้นน่าจะมีที่หลบฝน เราไปหลบฝนตรงนั้นก่อนดีกว่า ไป ตามผมมาครับ
ไปพ่อไปห้องไป
ระวังนะคะคุณจัน
ไปนะสา
โถเว้ย สุดท้ายก็ตามพวกเจ้าการ้องไม่ทันจนได้
ไม่เป็นไรนะนายเพชร
ทำไมดอกกุหลาบพวกนี้ ถึงได้มีกลิ่นหอมขนาดนี้อ่ะ
อย่าเด็ดนะลินจง
ทำไม ทำไมฉันถึงจะเด็ดไม่ได้
อะไรก็ตาม ที่อยู่ในป่าดงพญาเย็น ไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้น กุหลาบที่เธอเห็นว่าสวยมันหอมนะ มันอาจจะมีพิษก็ได้
ไอ้เพชร มึงนี่ชักจะบ้าอำนาจขึ้นทุกวันแล้วนะ ก็แค่ดอกกุหลาบ มันจะอะไรนักหนาวะ
เราเข้าไปหลบฝนข้างในกันเถิดนายเพชร
ครับ
คุณทัดเทพคะ ลินจงว่านะคะ นายเพชรกับคุณจันเนี่ย จะต้องมีอะไรกันแล้วแน่ๆเลยค่ะ ถึงได้เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยขนาดนี้
เธอนี่มัน ปากเสียงที่ไอ้เข้มมันว่าจริงๆด้วยนะลินจง
นั่นพวกมนุษย์ใช่ไหมจ๊ะแม่นายมัทนา ใช่ พวกเขาคือมนุษย์ แล้วเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่า
สงบสติอารมณ์ก่อนเถอะยี่สุน พวกเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก
มีอย่างละสอย
ใช่ได้ยินเหมือนคนคุยกัน
ฮะ คนคุยกันบ่
ไหนอะ ไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
ข้างนอกฝนตกหนัก แล้วก็ไม่เห็นมีใครสักคน แล้วเธอได้ยินเสียงคนคุยกันมาจากไหนสร้อย
ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ แต่สร้อยรู้สึกว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่พวกเรา
ข้าอยากกินเลือดมนุษย์